มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเผย เหนือ อีสาน เมืองกรุง โปรหนาวยังไม่หมด แม้อุณหภูมิสูงขึ้นค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ลักษณะทั่วไปหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง คาดว่าจะเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้ ในวันนี้คือ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสาม ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย และภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ภาคใต้นะคะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนะคะมีกำลังแรง โดยมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ชาวเรือนะคะควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง ควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ จะมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ กับมีหมอกในตอนเช้านะคะ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนบริเวณยอดดอยและก็ยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสาม นี้ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สองถึงสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ